วรุตาเจอ 9 บาทค่ะ แต่บี้ขนาดนี้แล้วค่ะ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็อย่าบี้เลยนะคะ วางไว้เฉยๆก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บขวดกันค่ะ ก่อนอื่นวรุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเราทั้งคู่ด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอผลบุญจาก 99 วัน 99 คลิปนี้ส่งผลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญด้วยค่ะ วันนี้บรรยากาศหนาว แต่ฝนไม่ตก แล้ววันนี้วรุตาก็มีความหวัง อยากจะให้ทุกๆท่านส่งแรงเชียร์กำลังใจมาให้วรุตากับแฟนด้วยนะคะ ว่าเราจะได้ขวด ได้เงินกลับบ้านไปสักเท่าไหร่ วันนี้วรุตามั่นใจว่ามีลุ้นแน่นอนไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะได้เท่าไหร่เนาะ เห็นลุงที่ใส่เสื้อสีส้มนั่นไหมคะ นั่นก็คือคนเก็บขวดเหมือนกันค่ะ ที่แกเข้ามาทักวารุตาประจำนะคะ ที่แกบอกว่าแกต้องได้ปีละ 1,500 ยูโร เพื่อที่จะพาแฟนภรรยาของแกนะคะ ซึ่งป่วยเป็นโรคปอดไปที่นอร์ทเซ คือทะเลเหนือนะคะ เพื่อที่จะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ เพื่อที่จะให้ภรรยาของแกมีอาการดีขึ้น แกเลยต้องขยันเก็บเช้าเก็บเย็น เพื่อที่จะให้ได้มีเงินพาภรรยาไปสูดอากาศ โห สุดยอด สุดยอดแห่งผู้ชายที่รักภรรยามากๆเลยค่ะ วรุตาขอชื่นชม เวลาเราเจอกันนะคะ เราก็จะทักทายกันตลอดเลยค่ะ ในฐานะที่เราทำอาชีพเดียวกันค่ะ วันนี้ทำไมเงียบไม่มีเสียงดนตรีเลยค่ะ บรรยากาศก็หนาวมากๆด้วยค่ะ ลุงแกเดินอยู่หน้าวารุตานี่ละค่ะ ก็เลยถ่ายแกไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ได้ยินเสียงผู้คนอยู่มุมนี้นะคะ หูย คนเยอะ เยอะเลยค่ะ หูย เยอะเลย แสดงว่าดนตรีพักค่ะ ดนตรีพัก โอ้โห เดี๋ยววรุตาเข้าไปลุย แต่วรุตาไม่แน่ใจ ถ้าเห็นลุงแกคงจะเก็บไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เดินไปในจุดที่แกไม่เห็นค่ะ วรุตาเจอ3 บาทลุงแกไม่เห็นค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ เยอะ วันนี้บอกได้เลยว่าคนเยอะมาก เยอะเยอะจริงๆเลยค่ะ เยอะสุดๆ มีคนขายไอ้หนังสือสำหรับคนไร้บ้านด้วยนะคะ สุดยอดเยอะ เดี๋ยวรุตาให้ดูนะคะว่าเยอะขนาดไหน เยอะสุดๆ เยอะสุดๆ เยอะอีก1 วันค่ะ ไปกันเลย ชายหนุ่มอยู่ข้างหน้าค่ะ ไปกันเลยค่ะ วรุตาก็เพิ่งได้3 บาทนะคะ เมื่อกี้แบ่งกับลุงแกค่ะ คนละขวดกัน หนาวสุดๆเลยค่ะ ร้านค้ามุมนี้เขาปิดไปแล้วนะคะ ไม่ได้มาขายแล้วนะคะ มุมนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ วรุตาเห็นตรงนี้นึกถึงบ้านเราเลยค่ะ ที่เป็นตัวหมุนๆเอาลูกอมออกมาแล้วค่ะ แบบนี้เลยค่ะ โอ้ยร้านนี้กำลังปิดค่ะวรุตามาสายเลยค่ะนี่ เดินต่อเลยค่ะ ถึงสายยังไงวรุตาก็ไม่สิ้นหวังค่ะ เดินต่อเดินต่อ นี่เห็น เจ้าห่านอุ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่หน้าตาซานตาคลอสก็ดูหน้าหน่อยค่ะ เดินต่อกันเลยค่ะ โอ้ยคนขายเบียร์เยอะมาก เยอะจริงๆเลยค่ะ มุมนี้โอ้โหอยากให้ดูให้ดูให้ดูเยอะจริงๆเลยค่ะ มุมนี้มีอาหารเต็มเลยค่ะ แต่ขวดไม่มีอะไรก็ไม่มีไม่มีเลยค่ะ วันนี้คนเยอะจริงๆ เยอะมาก แต่ขวดไม่มีค่ะ วรุตาเจอ3 บาทค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะอี นู่นมีรถ <laughs> มีหมาเข้ามาด้วยค่ะ คงคิดว่าจะมีเพื่อน วันนี้อากาศหนาวมากๆเลยค่ะ เมื่อหนาวเราก็เดินต่อเลยค่ะ เดินหาขวด วรุตาเพิ่งได้แค่2 ขวดเองค่ะ ไม่เป็นไรเดินต่อไปเรื่อยๆ ไม่เจอเราก็แค่เดินต่อเท่านั้นเองค่ะ โอ้หนาวหนาวมือมากๆ หนาวมากๆเลยค่ะ หนาวสุดๆ ร้านขายผลไม้เขาก็ยังเปิดอยู่นะคะ ร้านขายลูกอมก็ยังเปิดอยู่ค่ะ โอ้ยหนาวหนาวหนาวมือหนาว เดินต่อค่ะ คนเยอะจริงๆ เยอะมากค่ะ เยอะ เยอะค่ะ เยอะมาก คนเยอะจริงๆเลยค่ะ วรุตาถอยก่อน นี่ น่ารักสุดๆเลยค่ะ ดูผู้คนนะคะ เยอะมากวรุตาไม่รู้ว่าใครมาลืมไปดูโปรแกรมเมื่อกี้ค่ะ ถ้าได้เห็นโปรแกรมเราก็จะเห็นนะคะว่า มีใครมาวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายซุปนะคะ ร้านนู้นขายเครปค่ะ ร้านนู้นขายเหล้าค่ะ ขายเบียร์นะคะ วรุตาจะเห็นคนซื้อมันฝรั่งอบพร้อมกับใส่ครีมเยอะมาก น่าอร่อย คงจะน่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เห็นทุกคนยืนทานกันเนื่องด้วยว่ามันฝรั่งร้อนๆใส่ครีม ก็น่าทานเหมือนกันค่ะ อากาศหนาวๆแบบนี้เราได้ทานของร้อนๆก็ชื่นใจนะคะ วรุตาต้องใส่แมสค่ะ เพื่อที่ลมหายใจจะได้อุ่นๆค่ะ ไม่อย่างนั้นเราก็สูด อากาศเย็นๆเข้าไปก็ทำให้เราหนาวข้างในได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคนเยอะมากก็เป็นการป้องกันเราอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพราะวรุตาก็เคยไออยู่แล้วแล้ว กลัวจะกลับมาเป็นอีกค่ะ และช่วงนี้อากาศหนาวสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวรีบเดินแฟนรออยู่ค่ะ วรุตาเจอ 9 บาทค่ะ โชคดีโชคดีดูนะคะ ดูนะคะ ความเยอะของร้าน ที่ขายเหล้ามุมนี้ค่ะ วรุตาดูให้ชัดๆเลยนะคะ ไปเดินต่อค่ะ ร้านเครปนี่ก็ไม่มีผู้คนแล้วนะคะ เริ่มซาแล้วค่ะ เจ้าของร้านมือเย็นเอามืออังไอ้แท่นทำเครปแล้วค่ะ หนาวมากๆเลยค่ะ วันนี้บอกได้เลยหนาวสุดๆเลยค่ะ เมื่อกี้วรุตาเห็นคนไร้บ้านแกยืนขอเงินอยู่นะคะ ก็สำหรับคนที่ไร้บ้านนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยากลำบากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอากาศหนาว แต่เขาก็มีทางเลือกนะคะ เนื่องด้วยว่าทางรัฐบาลเองเขาก็มีบ้านให้อยู่นะคะ แต่ก็บางคนเขาก็ไม่อยากเข้าไปอยู่เนื่องด้วยว่าการไปอยู่แบบนั้นมันก็มีกฎระเบียบนะคะ สิ่งที่ห้ามทำมันก็เลยบางคนไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นแล้วต้องมาอยู่ในสถานที่ที่หนาวๆในบรรยากาศแบบนี้ก็ไม่สะดวกเลยค่ะ มันหนาวมากๆยิ่งตอนกลางคืนหนาวมากๆหนาวจริงๆเลยค่ะ วรุตาแยกกับแฟน เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ก็ วรุตาดูมุมนี้ มีไหม ไม่มี ไม่มีค่ะวรุตาเดินต่อ เมื่อไม่มีเราแค่เดินต่อไปเท่านั้นเองค่ะ ได้มากได้น้อย เราก็ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยเด็กเล่นน่ารักมากๆ ได้มากได้น้อยก็เป็นเรื่องของ แต่ละวันนะคะ แต่หน้าที่ของเรานั่นก็คือเดินตามหาเป้าหมายของเราค่ะ บางวันเราก็ได้พอสมควร บางวันเราก็ได้น้อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเรา ให้ดีที่สุดแล้ว วันนี้ไม่มีมุมนี้เดินต่อเลยค่ะ ตามแต่ละจุดเราก็จะมองหาตามตำแหน่งที่ผู้คนเขามานั่งดื่มกันนะคะ แต่ช่วงนี้ก็อย่างว่าย่อมเป็นที่เข้าใจกันนะคะว่าอากาศมันหนาวค่ะ แฟนเดินมาเจอกันแล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้สักขวดหนึ่งเลย ตอนนี้วรุตาได้2ขวดกับ หนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งกระป๋อง ของโค้กนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดินกันต่อเลย ลุงแกก็เดินร่วมด้วยนะคะ ก็เลย อาจจะมีน้อยคือทำสภาวะอากาศมันก็น้อยอยู่แล้ว พอมา เดินกันทีเดียวหลายๆคนมันก็น้อยลงไปกันใหญ่เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งไม่ได้มีเฉพาะลุงอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีคนอื่นด้วยค่ะ ที่เป็นหน้าใหม่สำหรับพื้นที่มุมนี้ที่เรา เก็บกันประจำนะคะ ไปกันเลยค่ะ ยังไงเราก็ต้องมีลุ้นกันทุกวันเลยค่ะ ชีวิตต้องลุ้นค่ะ ร้านขายดอกไม้เขา เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ ดูบรรยากาศวันนี้นะคะ พอเดินห่างมาจากจุดที่เขาจัดงานนะคะ เงียบค่ะ เงียบสนิท ร้านขายเฟรนช์ฟรายกับปลาทอด ก็ปิดไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ก็เหลือ เราสองคนสามีภรรยาเดินตามหาขวดค่ะ เราออกจากบ้านทุกครั้งเราก็มีความหวังทุกครั้งเลยนะคะ ได้มากได้น้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ แต่ทุกครั้งที่เราออกเราก็ได้เสมอค่ะ เขาจะทำสถานที่สนามเด็กเล่นใหม่ค่ะ มีรถขุดรถอะไรอยู่2คันด้วยค่ะ
Da vorne steht noch was zusammen.
เมื่อกี้แฟนบอกว่ามีเธอ เขาบอกว่ามีขวด โอ้โห แฟนวรุตา สุดยอดมาก ดูนี่นะคะ ขวดแต่ขวดนี้ไม่มีค่าขวดค่ะ ถังขยะอยู่มุมนี้นะคะ เขาก็ไม่เก็บไปทิ้ง อย่างนั้นวรุตาทิ้งเองก็ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ มีรถแทรกเตอร์ 2 คัน ป้ายขาวแดงแบบนี้บอกว่าห้ามเข้านะ เมื่อห้ามเข้าวรุตาก็ไม่เข้าไปกันต่อเลยค่ะ มุมนี้มีสองสาวก็มานั่งค่ะ อากาศเย็นๆแบบนี้ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ ไปกันค่ะ ไปกันต่อ แฟนก็จะไปมุมนี้ ที่เดิมๆของเขา วรุตาก็จะไปมุมนี้ค่ะ เราแยกกัน ไปกันเลยค่ะ ป้ายรถเมล์นะคะ ก็เงียบเหงามากๆเลยค่ะ ป้ายรถเมล์ก็ไม่มีคนนะคะ ไม่มีคนเลยค่ะ ป้ายรถเมล์เงียบ เงียบ ป้ายรถเมล์ก็ไม่มีคน แถมไม่มีขวดด้วยค่ะ <laughs> คือไม่มี เราก็เดินนี้ค่ะ เดินต่อกันเลยค่ะ เดินต่อกันเลย เราก็วางแผนกันไว้ว่า วรุตาแฟนและแม่ย่า เราจะไปทานอาหารพร้อมกันค่ะ แล้วก็วรุตาก็จะซื้อของ แล้วก็ไปทำอาหารให้แม่ย่ากินอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็เราก็จะพาแม่ย่าออกนอกบ้าน เพื่อที่จะเดินไปรับอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันค่ะ เพราะว่าเธออยู่บ้านนานหลายวันแล้วค่ะ ไม่ได้รับอากาศบริสุทธิ์เลย อาจจะเดินแค่นิดๆหน่อยๆ เพื่อที่เธอจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเธอดีขึ้นค่ะ วรุตามาถึงลานจอดรถแล้วนะคะ มาถึงลานจอดรถแล้ววันนี้โอ้ยรถเยอะเยอะรถวันนี้รถเต็ม ก็มีแต่ความว่างเปล่าเหมือนเดิมค่ะ สะอาดสะอ้านดูสบายตาจังเลยค่ะ สบายตานะคะ แต่ก็ไม่สบายใจค่ะ เนื่องด้วยว่า <laughs> ไม่มีขวดไม่มีกระป๋องเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ โบสถ์อยู่ตรงหน้านี่คือโบสถ์เอวังเกลิชที่วรุตาเคย เล่าให้ฟังแล้วนะคะ จะมีของกาทอลิกแล้วก็เอวังเกลิชมุมนี้ที่อยู่ลานจอดรถก็จะเป็นของเอวังเกลิชค่ะ สามียืนรออยู่มุมโน้นแล้วค่ะ ไปกันต่อเลย เดี๋ยวถามซิสามีได้ไหม ได้สักกระป๋องไหม เดินไวมากเดินตามไม่ทันเลยค่ะคนนี้ Hast du Papa ฮะ บอกไม่ได้ ไม่มี ไม่ได้ ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ ไม่เป็นไร เราก็เดินต่อค่ะ
Aber da kommt doch nichts mehr.
Ja. Kann sein, Papa. Im Weihnacht เนาะ
Da schafft man nicht mehr viel. Das ist jetzt vielleicht noch eine Zähne und fertig. Also 1000 auf keinen Fall.
Ja.
Da fehlt ja ein Monat.
Ja. Ganze Monat haben wir nicht gemacht. ดูบรรยากาศร้านนี้นะคะ แฟนบอกว่า หิมะจะตกในวันพฤหัสหน้านี้ เขาบอกว่าถ้าหิมะตกเราก็แทบ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องขวดเลยค่ะ เพราะว่าจะไม่มีใครมานั่งดื่มมานั่งอะไรกันเลยค่ะ แฟนบอกว่าเดี๋ยวอุณหภูมิก็จะติดลบ6องศา เมื่อนั้นหิมะก็จะตกเยอะ แล้วโอกาสที่เราจะออกมาเดินหาขวดนี้ ก็คงจะยากมาก ก็ ยังไงก็มีลุ้นค่ะ ภารกิจของวรุตา 99 วัน 99 คลิป ยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จค่ะ ดูมุมนี้นะคะ มุมนี้ที่ วรุตาเคยได้ประจำ มุมนี้จะเป็นมุมที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ร้านที่เขาเล่นพนันม้าพนันบอลกัน แล้วตรงนี้จะเป็นที่ดอกไม้ค่ะ แล้วคนเขาก็จะมานั่งอยู่ตรง เหล็กแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะดื่มเบียร์ไปด้วยพอดื่มไปแล้วเขาก็จะทิ้งวางเอาไว้ค่ะ แยกกันอีกแล้วค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่ลานชิงช้าเด็กนะว่างั้น การแยกของเรานะคะ วรุตาจะ สบายใจหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปตรงที่มืดๆที่ไม่มีใคร มองเห็นเราได้ เราก็เดินอยู่ตั้งข้างผู้คนนี่แหละค่ะ เวลาเราเดินแบบนี้เราก็รู้สึกอุ่นใจเพราะยังไง เราเป็นอะไรก็คนก็ช่วยเหลือเราได้ค่ะ แล้วที่นี่รถพยาบาลประมาณ 10 นาทีเขาก็จะมานะคะ วรุตาเจอ 9 บาทโชคดีอีกแล้วค่ะ วรุตาเจอขวดแตกค่ะ แต่จะหาที่ใส่ขยะไม่มีเลยค่ะ โอ้ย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  นี่ค่ะ มันเต็มสุดๆเต็มมากๆเลยค่ะ ดูนี่นะคะ เต็มสุดๆเลย เดินต่อเลยค่ะ ขอถ่ายหน้าซานตาคลอสหน่อย อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ โอ้ อยู่นิ่งๆ ดิ้นไปดิ้นมานะดูเลยค่ะ บอกอยู่นิ่งๆ เห็นไหมน่ารักมากๆเลยค่ะ อ้าว อายหันหน้าไปทางอื่นแล้วค่ะ ดนตรีเขาเลิกแล้วนะคะ หรือยังไงวรุตาไม่ได้ยินเสียงดนตรีอีกเลยค่ะ เด็กวัยรุ่นชอบมานั่งมุมนี้ค่ะเมื่อวันก่อนก็เห็นตั้งหลายคน เดี๋ยวรุตามาดูมุมนี้นิดนึงค่ะ มุมนี้ก็ไม่ได้ห่างไกลจากผู้คนนะคะ ถ้าห่างไกลมากมืดๆแบบนี้วรุตาก็กลัวเหมือนกันค่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีจริงๆเลยค่ะ ไปค่ะ นู้นค่ะ ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ตู้นั้นนะคะ เป็นตู้ห้องน้ำของชายและ หญิงค่ะ ผู้คนก็จะยืนรอเข้าแถวเห็นไหมคะ จะเข้าห้องน้ำกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ค่าเข้าห้องน้ำเท่าไหร่นะคะ เมื่อก่อน 50 เซนต์ค่ะ เรามาเดินหลังห้องน้ำกันนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เนี่ยทุกอย่างเงียบกริบเงียบมากๆ เงียบ ตรงนี้คือธนาคารนะคะ นี่ค่ะ คนนี้เขาก็หาขวดเหมือนกัน แสดงว่าวารุตาคงจะไม่มีสิทธิ์แล้วค่ะ นี่ค่ะ คนนี้เขาก็หาขวดเหมือนกันค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยววรุตาก็ต้องปล่อยให้เขา ไปเส้นทางโน้น เดี๋ยววรุตาก็จะมาทางนี้ค่ะ เราต้องแยกกันคนละทางกันค่ะ แอบถ่ายชายหนุ่ม นี้ค่ะ ยืนรอวรุตาอยู่มุมนี้ค่ะนู่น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  เดี๋ยวเราจะเอาขวดไปคืนกันแล้วนะคะ เนื่องด้วยว่าเราเห็น ผู้ชายอีกคนเขาก็มาเก็บขวดด้วยเหมือนกัน ก็แสดงว่าเราก็จะไม่มีขวดให้เก็บ แล้วก็เราก็ปล่อยโอกาสให้เขาได้เก็บไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดไปคืน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็หนาวๆแบบนี้ก็อยากจะบอกทุกๆท่านด้วยนะคะ ว่าดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ไปค่ะถึงห้างแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปซื้อของด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปทำอาหารแล้วก็ร่วมรับประทานกับแม่ย่าค่ะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีนั่นก็คือถั่ว ถั่วก็จะมีทั้งวานโนส แล้วก็มีถั่วลิสงแบบนี้ค่ะ เครื่องร้องอีกแล้วค่ะ วรุตาได้ 66 เซนนะคะวันนี้ ได้มาแล้วค่ะ 66 เซนค่ะ โอ้ยใครทำแตกอีกแล้ว 3 บาทหายไปเลยค่ะ ตอนนี้เราได้ 66 เซนค่ะ ก็คิดเป็นว่าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20 บาท วรุตาคิดแบบง่ายๆ 20 บาทเลยค่ะ 20 บาทสำหรับเราตอนนี้วันนี้ก็ดีใจค่ะ 20 บาทก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวเราเดิน ต่อกันไปเลยนะคะ ดูว่าวรุตาจะได้ขวดอีกไหม ไปลุ้นกันค่ะ เงียบนะคะวันนี้แต่น่าจะมีนักร้องอีกค่ะ นู่น เขากำลังเตรียมตัวอยู่ด้านบนเวทีค่ะ วรุตาไม่รู้ว่าเป็นใครน่าจะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงค่ะ เพราะว่าคนมายืนรอดูกันเต็มเลยค่ะ เต็มหน้าเวทีกันเลยนะคะ นี่ค่ะ คนนี้ก็คือชายหนุ่มสามีวรุตาก็ไปยืนรออยู่เหมือนกัน ไม่ได้รอนักร้องนะคะ รอวรุตาค่ะ นู้นเต็มไปหมดเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นใคร เขากำลังเตรียมเวทีกันอยู่นะคะ ตอนนี้เวลา สองทุ่มห้านาทีแล้วนะคะ น่าจะเล่นจนถึง 3 ทุ่มหรือเปล่าวรุตาไม่แน่ใจ เดี๋ยว เราลองดู ยืนดูกันสักนิดนึงนะคะ ดูว่าใครจะมา วรุตากำลังยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนนะคะ คนเยอะมากมืดๆแบบนี้มาลุยกันไปด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะไปดูตรง เขาเรียกว่าตรงตารางนะคะว่าวันนี้ เป็นใครมา ขอดูนิดหนึ่งนะคะ อ๋อวันนี้ ก็จะเป็นตอนที่ 20 นาฬิกาก็จะเป็นเดรอยเบอร์ วรุตาไม่รู้จักเลยค่ะ เดรอยเบอร์คือใคร ไม่รู้จักค่ะ แต่เห็นผู้คนเยอะมาก น่าจะมีชื่อเสียงใครรู้จักบอกวรุตาด้วยนะคะ เขาชื่อนี้คือชื่อนี้ค่ะ เดรอยเบอร์ เวลา 20 นาฬิกา ตอนนี้ 20 นาฬิกา 5 นาทีแล้วนะคะ แต่นักร้องก็ยังไม่มาผู้คนก็ยังยืนรอกันอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ เวลาเดินนะคะ ก็จะเดินมุดตามไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเราตาก็จะเดินมุดไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ ผู้คนเต็มไปหมดเลยค่ะ เดินกันไปแบบนี้ เดี๋ยวจะลองคอยดูคอยฟังชมนะคะว่านู่นมาแล้วค่ะ นู่น โน่นเสียงมาดังตึมๆมาแล้วค่ะ เมื่อมุดมาก็ต้องมุดกลับค่ะเนี่ยมืดตื้อตื้อมืดตื้อตื้อเลยค่ะ นี่ค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้ เกิดมาตัวเตี้ยก็ลำบากแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ยังไม่มาเลยค่ะ นี่ยังไม่มาเลย รออีกนิดรออีกนิดค่ะ ตรงข้างหน้าก็จะเขียนว่ารอยเวอร์นะคะ เห็นไหมคะ นี่ นักร้องเขากำลังที่จะเตรียมเครื่องดนตรีกันอยู่ค่ะ ยังไม่พร้อม ผู้คนก็ยืนเฝ้ากันหน้าเวทีกันเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่
40. Steeler Weihnachtsmarkt.
มาแล้วค่ะ
Wie schaut's aus bei euch? Ah. Haben wir heute, ich sehe hier vorne, jetzt mal ganz ehrlich, wir haben weibliches Publikum hier in den ersten Rängen. Wo sind denn die Männer? Wo sind denn eigentlich die Männer hier? Ah, okay, die Männer stehen an der Theke. Sie war leicht rumzukriegen.
Das ist ja nicht zu fassen, was ist denn hier los? Schön, dass ihr alle da seid! He's making a list and he's checking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming, coming to town.
เรากำลังเดินกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่า วงนี้วรุตาไม่รู้จักแต่เขาก็เล่นดีเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้แฟนก็บอกว่าเราเดินกลับบ้านกันดีไหมก็โอเคไปค่ะ กลับไป บ้านที่อุ่นๆเราวันนี้อากาศหนาวมากๆเลยค่ะวรุตาเจอ 9 บาทค่ะ แต่บี้ขนาดนี้แล้วค่ะ แต่ยังไงเดี๋ยววรุตาก็จะไปพยายามปรับเอาที่บ้านนะคะ เพราะว่าพื้นเขายังไม่ได้เสียหายอะไร ก็ถือว่าโชคดีค่ะ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็อย่าบี้เลยนะคะ วางไว้เฉยๆก็ได้ค่ะ เจออีก 3 บาทค่ะ โชคดีจังเลยค่ะ ขากลับบ้านยังเจออีกค่ะ ผู้คนเขาเงียบนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ เงียบจังเลย สรุปแล้วนะคะ วันนี้วรุตาก็ได้ 20 บาทกลับบ้านค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะคะ เราก็มีความหวังทุกครั้งเมื่อเราได้ออกนอกบ้านค่ะ วรุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจแรงเชียร์ที่ส่งมาให้เราเสมอทุกวันไม่เคยขาดเลยนะคะ ขอคุณงามความดีนี้จงส่งผลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิตนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย